ไหน
หันหน้ามาครับพี่
พี่จะทำหมด เจ้า
อืม
เนี่ยในบริเวณนี้ตรงลายมันนี่ก็จะเป็นคนทำหมดเลย อันนี้อันนี้คืออันไหนที่ปีกอนางล้านเองที่มันเป็นเล็กนี่เนาะลายมันนี่ทั้งหมดเนี่ยจะ
ชุดจมูก อ๋อแก้ลายแต้มลาย
ค่ะแต้มลายเขียนอย่าง
อันนี้ตีเป็นแก้ลายเนาะครับ
ค่ะก็ ก็พี่จะสอนอยู่ที่วัดนี่แหละ ทุกคนก็ได้นะ
อืม
แต่ว่าพี่อยากเอาไว้สอนละอ่อนอ่ะ เหมือนกับพวกเขามาก็ปีไปก่อนแล้วก็อยากได้เงินส่วนหนึ่งมาซื้อพวกอุปกรณ์ที่จะเอาไปให้น้องดัดแปลงไปทำให้น้องเออเนี่ยกายภาพบำบัด
อืม
แล้วตอนนี้แม่แกก็อายุเยอะแล้วแล้วก็ คิดว่าคงอุ้มบอกใครไหวแล้วแล้วช่วงนี้แกป่วยนะเจ้า
ครับ
ก็คือว่า ป้าส่งรูปน้องเมื่อพอตอนหลังนี้มันก็จะมีพื้นมีอย่างขึ้นเพราะว่าแกตัวแกเองก็ป่วยแล้วแกก็ดูแลลูกได้บ่เต็มที่เพราะแกก็ต้องพักร่างกายแกบ่ไหวเงี้ยเจ้าก็เลยว่าถ้าได้เงินตรงเนี้ย
อืม
ก็จะไปดูไปวัดพื้นที่ไปอย่างแล้วก็จะแปลงเป็นราวเหล็กเป็นอย่างแล้วก็ ใจหลอกใจอย่างดึงให้แกช่วยเหลือตัวเองได้ในขั้นต้นอย่างเงี้ยเจ้า จื่อรอฟ้าหลังฝนเจ้าเหมือนป้าแกก็คือยังมีฝนอยู่อึมครึมอย่างเงี้ยเจ้าแล้วก็ ปกติเนี่ยฟ้าหลังฝนมันก็จะใสน้อยเนาะเขาก็คิดว่า ถ้าเขาช่วยเหลือแกผ่านช่วงนี้ไปอ่ะทุกอย่างมันก็น่าจะดีขึ้นอย่างเงี้ยเจ้าเพราะตอนที่แกลำบากนี่มันมันก็จะอึมครึมอย่างเงี้ยเจ้า
อืมครับ
อันนี้ก็เลยว่าถ้าเขาเนี่ยตอนเนี้ย ทำน้อยถ้าน้องทำกายภาพอย่างได้สักวันหนึ่งอาจจะเดินได้เองอย่างเงี้ยเจ้าเพราะว่าถ้าตอนนี้ล่มไปก็
อืม
ถ้าแม่ล่มไปก็คือน้องก็จะลำบากขนาดแล้วเจ้า
อืม
อ่าเริ่มต้นตีสามพันห้าเจ้า
สามพันห้าล่าสุดณเวลานี้ อ่าสิบโมงเนี่ย มูลค่าตัวนี้ต่อใดแล้วครับคนประมูลเข้าประมูล
ตอนนี้ ราคาอยู่ตี หกพันเจ้า
หกพันนะครับผมณเวลาสิบโมงนี่นะครับ
เจ้า เจ้าแต่ว่าปิดประมูลประมาณสองทุ่มเจ้า
ครับ
ก็คิดว่าช่วยเหลือคนที่ลำบากนะเจ้าตอนที่แบบ เออเฮายังยังพอจะช่วยได้แต่ ก็บ่ดีคือลำบากตัวเก่าอย่างเงี้ยเจ้าบางคนอาจจะแบบว่าโอนเป็นเงินสดคือมาก็ได้แต่ว่า ตอนนี้กำลังขอเลขที่บัญชีของป้าเปิ้นอยู่แล้วเปิ้นอยู่โรงพยาบาลนะเจ้าก็เลยอ่ะ
อืม
ยังบ่ได้มาเตือเจ้า